ตรงนี้ก็เป็นซุ้มของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
นะครับทุกร้านค้า
ประจำตลาดนะครับ
เหลือสองนาทีสุดท้าย
ฝั่งตรงข้ามก็ตรงนี้ก็จะเป็น
นะครับเรียนไปยังแม่ค้าทุกร้านค้าบอกคุณปัญญาดีด้วย
รั้วนะครับใต้เคี่ยม ตรงนี้ก็จะเป็น
ซึ่งขณะนี้ไม่ได้เดินวิ่งแล้วล่ะ
ศาลาหลวงปู่จันทร์นะครับก็เป็นเจ้าอาวาสรุ่นแรกๆของวัดแถวที่อยู่ใกล้ๆนะครับวัดปากน้ำละแมนะครับ
วิ่งแล้วนะฮะ ทุกร้านค้าขอให้ท่าน นะครับออกมาข้างนอกนะครับเราจะยุติการจำหน่าย
ฝั่งนี้ ก็จะเป็น ของกองอำนวยการนะครับ
นะครับประมาณแค่ห้านาที
ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนและสินค้าโอท็อป
วันนี้ชมการไลฟ์สดโดยท่านสุรวงศ์สารราชนะครับแล้วก็ปัญญานิวนะครับขณะนี้เหลือ
ของหลาดใต้เคี่ยมนะครับ คราวนี้ก็
เวลา
จะมีทั้งสองฝั่งแล้วนะครับจะม
สองนาทีสุดท้ายทุกร้านค้า
ี ขนมนมเนยทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้
นะครับท่านต้องออกมาด้านนอก
ก็ขอเป็นโซนที่สองนะครับ
นะครับพร้อมด้วยร้านกาแฟที่น่ารัก
เราก็จะเห็นไปตรงนู้นนะครับฝั่งนี้ก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับ
นะฮะนำโดยท่านผู้ใหญ่เขียวเฮ้ยผู้ใหญ่เขียว
ก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เดินดูไปเรื่อยๆเนาะ
ใส่แว่นสวย
เนี่ยนะครับ จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
นะฮะ
ถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะถึงคลองละแมนะครับ
ครับ
แต่คลองละแมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตรงนั้นก็เรียกกันว่าคลองละแมนั่นแหละนะครับ
สองอ้าวไม่ใช่ช่องเลยต้องนับแปด
อ่ะเราก็เดินต่อไปนะครับ อันนี้ก็มี
นะครับ
หลายๆอย่างนะครับ
ขอเวลาแค่ ห้านาทีนับเจ็ด
กลิ่นหอมๆเนาะเนี่ยฝั่งนี้ก็จะมี
นับหก
นะครับ
นะน้องดาวบอกว่าหนูจะเต้นด้วยหนูจะเต้นด้วยนะฮะ
ทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับ ตอนนี้พ่อแม่เอ่
นับหกพี่น้องที่ครับ
อ ก็เริ่มออกกันมาแล้วนะครับ
เวลาเหลือน้อยนะฮะขอเวลาตรงนี้นะครับตามกิจกรรมในช่วงของเที่ยงวันบันเทิงนับห้า
อีกสักครู่หนึ่งก็ นะครับ อันนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ จะเป็นเที่ยงวันบันเทิงนะครับ
นะครับ นับสี่
เพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ
นะฮะ
ไม่สามารถที่จะเอาขึ้นได้นะครับ
เวลาไล่หลังทุกขณะนะครับผมเช็คนาฬิกานะครับเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายจริงๆนะครับ
อันนี้ก็ จะมาโซนตรงนี้นะครับ สิ้นสุด
นับสาม